ทาวน์โฮมขนาด 3 ชั้นหลังใหญ่พื้นที่เยอะ เหมาะสำหรับการทำ Home Office 1. บ้านพาทิโอย่านพระราม 2 บ้านหลังมุมพร้อมจัดสรรพื้นที่แล้วสำหรับสายปาร์ตี้ 2. The Deluxe Town บ้านอยู่เย็นย่านรามอินทราบ้านไซส์ใหญ่พื้นที่กว้าง เลือกจัดสรรพื้นที่ได้ตามต้องการ 3. บ้านกลางเมือง ย่านพระราม 9 รามคำแหง บ้านกว้าง พื้นที่ถูกจัดสรรแล้วอย่างลงตัว ตอบโจทย์คนชอบ Home Office เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะที่ Jaymart